อืม
สามพ่อแม่
แต่ละคนแต่ละนาง สลบสลาย ในของ ในของมุมไผมุมมัน อืมคือสิเมื่อยแฮะ
กินได้เขากินได้ อ้าเขียงท่าทองได้
พี่สร้างอันนี้นะ อันนี้ผัดซ้ำโพเมบ่ คอมึงยังไม่หักบ่ ฮะ คอมึงยังไม่หักบ่ ป้า
ผี ลมซวย
ยังเพิ่งไปคือเขาแท้
บ่ใกล้เลยได้
เขากอดไว้อยู่กระได
ควางไปได้แค่นี้คำไว้มือหันนิ้วคำไว้ ควางไปอยู่แบบนี้ก็มือหันนิ้วคำไว้บ่ฮอด
<laughs> อ้ายมุมไผ่มุมมันพี่น้องเอ้ย กินอิ่มกันละกะพุ่น ทางนี้แหงบ่สนโลก
นี่ มันยามเฮ็ดออกอยู่มานอนนำกันแล้วก็กองกันแล้วก็กอดไปกอดมันเนาะน้ำ
<laughs> โอ้ยนอนนำกันว่ะ
บัดจะ บัด บัดจะเพ้อจะรับก็
<laughs> น้องไม้
มันมันมา
น้องไม้สิบ่อยากมาเจ็บนำบ่
มันมาหาเฮ็ดตามอีเจ้าข้อยก็ลุกยืดเบิ่งเจ้านอนหลับก็กอดแบบนี้ ข้อยก็สิเฮ็ดแบบนี้
<laughs> โอ้ยทางนั้นเป็นนอนสั่นสูงนะคะพวกนี้นอนสั่นล่าง
เฮ้ยเขาว่าเมียน้อยกับเมียหลวงนะ
หืม
เมียน้อยน่ะมันจะข้ามไว้ในนี้
มีนวดมันตะขาบ
มึงมีเอาคาจะคาไว้นั่นเนี่ย
มีหลวงเมียบ้านไม่หลวงก็
<laughs>
ลัดไว้บ่เมียน้อยนะ
เอ้า คือบ่เปิดโทรทัศน์เบิ่ง นี่อ้าเบิ่งเบิ่ง
มืดพ้นอยู่เฮ้ยประจันผ้าเหลื่อมบ่
บ่บ่เป็นหยังดอกมามีสายหล่อฟ้า
อืมเปิดนอนเบิ่งกัน
เบิ่งช่องหยัง ช่องแปดเนาะ
เอาเสียงมันขึ้นแน่
เออมันกระดังอยู่ส่ำนั้นแหละ
ไม่อยากได้ยินปานใด
รุ่นนี้มันต้องเคาะมันบ่อยากดัง โทรทัศน์คอยตะกี้เคาะนั่นนี่แล้ว ปาดหันนี้เฮาก็สำบายได้เนาะมาแต่ป่าแต่ดงเมื่อยๆก็กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนเบิ่งโทรทัศน์จังซี่แหล้วพี่น้องเอ้ยความสุขหาที่ใดได้
นอนเบิ่งทีวี ไปสิ
เจอความสุขส่ำใดหึ
สมัยอันยังก็นางหลั่นทมเลยเนาะ
อืม
เออเต็มเที่ยงจ้า
สมัยเขาได้ข้าวดำเลยค่ะเต้นญาติกันไป
เออ
โอ้ยเอ้ย
เลิกโรงเรียนแล้วเขาขึ้นไม่ไปยอมก่อน
กูเห็นตีนแตะมึงแล้วกูอยากขึ้นได้มะกูสิ อันนี้เหอะ
แช่น้ำบ่
บ่แซ่หรอกกูจะตัดโลด
เอาไว้อันนะบอไว้แจกสกิเล็กนะ
ตัดโลด
กูสิตัดออกไปอ้อมใส่ผักขี้เหล็กนี่มามา
มั้ง ไว้แจกสกิเล็กนะ
อืม
โอ้ยไม่ใหญ่ก็นอน
อ๋อมันต้องมันต้อง
อ่ะนอนโลดจ้านอนโลดจ้าตามอัธยาศัย เบิ่ง สิมาแกะเล็บตีนนางซะก่อนนะคะ ว่างๆแต่พี่น้องเอ้ยหืน
ครีมต้องเข้าแล้วล่ะของเจ๊ตุ๋ยเนี่ย
ผู้ใดอัน
มีครีมอัน
มีครีมอัน
ยังก็ติด
ทาตีนแตก
คัดตีนแตกนั่นน่ะ
เอามาให้หน่อยเด้อมีอยู่เด้อเฮ้ยเล่มไหม
พูดบ่ได้ขี้เกียจบ่
บ่
ขี้เกียจตีนนี่นะ
อืม
โก่งไว้อันกองกองไว้แล้วก็ฮุบไปให้เราดมแล้วป่ะ
เนอะ
เออคนมักดมในน้ำเจ้าเขาให้ข่อยเด้อ
<laughs> ไม่ต้องเป็นเล็บยักษ์
ในในไก่ตีนย่างนางเจ้าอย่าถีบจะย่อไว้ใส่ทุกอย่างไว้ก่อน
นั่นเป็น
ใส่ออมใส่ผักขี้เหล็ก มันจะแม่นมันเหิบไงบุ้ยเอื้อ
อันยามหนาวแต่มันสิเจ็บเนาะ
เหิบนี่นะเขียดขาค้ำเต้นดงเด้งดงเด้ง
ยามนานะเจ็บแต่ในโหตีนนะมันเพราะว่ามันเลือดออกในโหตีนนะ
อืม
เขียดขาค้ำน่ะเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่พี่น้องเอ้ย หยังจังว่าเตะ
ปลุกเอาแม่ใหญ่ลุกมาไล่เอาเขียดขาข้ามตัวเขาไว้
อีเท้าเขียดสิเต้นสิหัวมึงแล้ว มาลัดนะแม่ คุบเอาเขียดนี่
เครียดไม่ใช่
เขียดในเขิบตีนนี่
แม่มันแก่งชูคือความมันคือ
เอาไปเอาไปอ้อมด้วยขี้เล็กขีดมันต้องเผาดอกนางรุ่นเนี่ย
หืนเดี๋ยวนะสิ มันเป็ดเนี่ยมันคือแตะเข้าใจได้เนาะ
โอ้ยยามที่ใครกันยามหนาวเลือดออกเลยเจ็บ
คนย่างหลาย คนย่างหลาย
ยามน้ำแห้งแตกแล้วบ่นี่นะ
ยามหนาวเลือดออกเฮ้ยแตกคุ้งเลือด
เพิ่นนางผัดบ่มักใส่เกิบอันนั้นเด้เกิบบุดเกิบเบิดเฮานั่นยามหน้าเฮาแห้งใส่แล้ว
คือจังตู้พรมโน้มให้ตั้งแต่ไรพื้นมันได้แตก
เจ๊ตุ๋ย จะลองเฮ็ดเบิ่งดูเอาอัน อิหยังวะวัสลีนน่ะทาแล้วเอาอัน
อืม
แลบอาหารนั่นแลบไว้สิบ่เอานอนกลางคืนนั่น
คือน้องไม้ ตัวเฮ็ดคือน้องไม้
คนที่ให้ใจเอาเอื้อ
โอ้ยหาแต่พอหมองมันแตกนี่
อันแรกสลีผู้เป็นตติกันนะ
อื
อัน
มทาปาก
ทาปากอันนี้
ปีกายปีก้อยนี่คอย
เฮ้ย อันคันคือในโฆษณาอันเข้าทู่กอดๆนะมันสิออกอยู่บ่เอื้อ
ปีกายนี่นะมันเช่าได้คอยเอาแล้วผู้เขาสั่งในกันปัสลีนก็ผู้อันละร้อยนั่นเป็นซอกเป็นหลอดผู้ใหญ่ที่ป้ามันก็ท่าท้องไล่นั่น
มาอนามัยตีนให้กันอีกแล้วพี่น้องเลย
มันก็ท่าท้องผู้ยิ่งไล่มันเขาอันออกได้ลูกนั่นเออเดี๋ยวว่ายได้
บ่
ถ้าท่าร้อนเปื่อยออก
ถ้าสิเฮ็ดได้ได้เนาะ เป็นขยาอยู่พุ เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดอยู่
ถ้ากลางมุ้งนะยันออกบ่ได้อยู่
ว่ามัน เดี๋ยวพ่อนางจะบ่กางมุ้งดอกพี่น้อง
เออบ่ไปกลางมุ้งเด้อ
นางสิออกแต่มุ้งบ่ได้
มันขูด
อ้าวอันนี้ทูมันก็บ่ออกบ่เอ้ย
อันปูที่นอนผ้าปูที่นอนก็ขาดเหมือนแล้ว
บ่ออก
เดี๋ยวมันปุ๋ยเบิดเอา ถ้าแม่นตีกันรุ่นคันคือแกงคือกำน่ะตีนนี่ก้อยหน้าเขาลงมานะโอ้ย จะตีแตกไปทุหน้าก็จะมุนเบิด
มันตัดนี่บ่คือกรรไกรตัดอันนั้นเนาะเก็บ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  คันแจ้นี่จักว่าผูกมาเหนื่อยไปจักเลย
อืม พยางลงน้ำดูดูเลยมันอ่อนที่ถือแคบนั่นนี่ก็เต็กอ้อยไหว
อย่าคือเฮ็ดบดอันถึกน้ำแล้วพอเอามาสุก
เอาเลยจะเล็ดยังขูดออกนะ ในพานทูออกจะออก
อื ม
เห็นแต่เล็กนั่นทูเอื้อฟาดออก
มันบ่พอเอาอัน มีดโกนมาแชะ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 ออกแล้วบ่นะ
เนาะ อันมีดคือในคลิปมันนะ
อืม
ที่โกนก็ไม่ใช่โกนหนวดนะ
มันก็บ่ได้
บ่แล้ว
เอาออกแต่ใบมันแล้วก็โกน
มันก็บ่ได้ ปีนปึ๊บดู มันตัดบ่ได้หรอกตัดเล็บนี่
โอ้
สุดคนนี้
เออตัดเล็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เวลายามหนาวมันเจ็บแต่หัวตีนนะมันแตกแล้วมันเป็นเลือดออกแล้วมันเจ็บ
ตัดดูสิ
แนวนี้นะเป็นตาย่านเสียนต่ำนะเนาะมันเข้าในหลืบมันนั่นเด้
คนนะมันคนบ่มักทูแด้แบบมันก็เป็นนี่แหละ
บ่แม่นดอกตั้งมันตู่ยายคีเนี่ยเรามักทูเราสะอาดปานใด
เขาว่าให้อาบน้ำอะไรทูใช่ เขาว่าอาบน้ำให้ทูใส่ห้องน้ำแต่ว่าเขาคือบ่ได้อาบน้ำในห้องน้ำเหมือนเนาะ
ขนาดเสียงนางได้ดังแตบๆในสัมตัดเล็บ
มีแต่พอใจหน่วงอาบกับห้องน้ำเราบ่ได้ค่อยขอสู่เขาน้ำน้อยนักกันอยากขี่แห้ง
เฮ้ยกูจะเกลียดออกเลยมา
อย่า
ครีมน้องมดต้องเข้าแล้วล่ะ
ง่าย ง่ายฮีคักๆง่ายออกโอ้ยปากมดลูกเปิดเลยพู
น้ำมาเฮ็ดให้ข่อยแนะนำ
<laughs> ปากมดลูกเปิดแล้วนั่นนะ
เอาเขาทำความสะอาดจากกรรมกี้บางแอวนี่ นิ้วมือผู้บรรหารนี่ปฏิบัติเจ็บเจ็บนะกลางมันก็รอกระดอน
อันนี้ก็ ว่าอลีมักแบบตัดเล็บให้หมู่แบบ
เปิดร้านบ่
กะบ่มักบีบสิวพี่น้อง
ก็เดี๋ยวว่ายันเห็นนายเดี๋ยวยังแบ่งเพิ่น
ฮึ ไม่ได้ขี้เลสนะ เห็นดำๆแหงหืนใส่ นั่นนะ
อืมเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด
เอาอันนั้นแล้วเอื้อ เล็กทูเลยหน่อยเขาจอดอันรถนั่นแล้วพานมาทู
โห
มาทูมันพึ่งขึ้นเลยเจ้ากระตัด เพราะว่าต้องเอากบเสาะใหม่กันเนี่ยเนาะ
เนี่ยรับเพิ่นด้วยนะ
ต้นนะ
น้องเติ้ล
ต้นน้อย
ต้นต้นต้น
เติ้ลน้อยๆน่ะดี
สี
บ่
ฮัลโหล
เอื้อย
เออมีเรา
อยู่บ้านนาหวา
อืม คันได้แซ่นี่เฮ้ยนาง
ประมาณสี่ห้าโมงนี่แหละ
นางน่ะบ่ว้าวซ้ำสิอ้อมใช่พักขี้เล็กนี่นะ
เจ้าจะเห็นหยัง เออเจ้าจะกระถางมา เออเออเออเดี๋ยวไปแวะ
มันไม่ได้หรอก มันต้องแช่น้ำแล้วเอาอันนั้นถูเหมือนของค่อยนะ
แข็ง
กระดาษทรายนะ
เราบ้านเฮาขึ้นมือเราไปแวะแล้วเอาถังขึ้น
ขัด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 
ทางยัง
ถังดอกไม้
แวะอยู่ไหน
เราปั้นถังดอกไม้ให้เฮือนเรา
ไป
แซ่คักๆแล้วให้เวียดมันเฮ็ด
เขาเอ้ยวิลลี่
ไม่ใช่เงี้ยนะ
ให้นี่โอ้ยเก่งไอ้ซ้อย
เพื่อนข้างไอ้เน่านะทางเหนือข้างใน อืม
เล็บตัวนี้มันคือหมูกระดอใช่ปะ
มันออกตั้งแต่สิได้สิยาแล้วมันบ่ขึ้นเลย
อืม
นำมาใส่กระซ้ำแซ่ก็ให้มันเปื่อยนะ
จริงๆมันก็บ่ได้นานเลยนะ
อืม
มันหักแตก ดูพี่น้อง
ใครมีครีมดี
เห็นบอ ครีมดีต้องเข้าตุยๆแล้วล่ะ
แนะนำหน่อยค่ะ ที่เก้าแล้วนะผัดบ่มากแล้วนะ
อ่าก็ถุงหายเหย
อืม
เดือนละเทื่อก็ค่ายนี่ได้
อืมส้นเท้าแตกอะเนาะ วัสลีนนี่มันก็ได้อยู่นะ
ที่ถ้าพี่ผู้ท่าคู่มือนี่ก็อ่อนเนี่ยเออเราเกิดมา
แต่ว่าคือยายขี้เราก็ สุดแต่เราสีหามาใส่ได้เราแหงกันอันนั้น โอ้ย เลือดน้อยเลย อืม ฟงใส่ปาก
คนยางหลาย
อืม
มันก็เลยเป็น ก็เลยแตก
ตีนคนนั้นต้องถือ ต้องเอาอัน ปันจีเวียดก่อนใหญ่นะมันตัดใส่เนาะ คือมันนุ่มตลอด
บัดเฮือในกระตุกผัดคือลายแต่บัดได้ตีนผัดคือบ่มีบ่
นี่ก็ตูนอาบน้ำก็ได้
เวลาว่างๆนะคะ <laughs> เวลาว่างๆก็เข้ามาจากที่โจ้ยมาคุยกันหน่อยนะคะพี่น้องค่ะอย่าว่าสั้นว่าซีนะคะ ถ้าอะไร ไม่เหมาะสมไม่น่าดูก็อย่าว่ากันเด้อ มาตัดติดแตกกันจะมาถ่ายให้กันเบิ่งก่อนไปอ้ายจ้า มุมว่างๆของเรานะคะ เดี๋ยวงัดออกเฮ้ยเล็บตัวนี้มันยังออกแล้วนี่นะ
อ๋อ
เจ็บอยู่
มึงไม่เจ็บบ่
อ๋อ
ผู้สาวเวทกับผู้บ่าวเวียด
ไม่เจ็บบ่
มาทำเล็บ
อุ้ยตุ้ยกูตัดเนื้อมึง
กันโดด
นางมักซาดี
เอาหน่อยเออพวกเขาเอาหนอ เออสีโต๊ะกระโต๊กเด้อ
กูบาเช็ดมาหาได้ตุ้ยกัน
เจ้านี่แหละ
อื้อเจ็บปะเถอะ
อืมตุ้ยกู
เออเลือดออก
อืมเลือดออกตุ้ยมึงอย่าให้
ตุยตุยเลือดออก
สิเอายังใส่มึง
เห็ดแล้วนะ
อืมเห็นแล้วนะ
อืม
ตีแตกก็เลือดออก เอามาไว้ที่
มันก็จะไปเอาผ้านะให้
ผ่ายัง
ผ้าเช็ดตีนให้
เด้เรือกระดาษ ผ่าสติได้สิมา
สองไอ้น้องก็เห็ดออกคนละข้าง
เลือดมึงคือลายตายแท้
เข้าเราของบ่ได้มีเข้าป่าเลยบ่
เข้าไป
เออน่าเจ้าหน้าที่ให้ไป
แล้วส่ง เขาหางมันหมุนมันก็เลยเป็นเข้าปลายหลาย พวกนี้ตัดแล้วก็ฉีกแบบผัดว่า
อืม
อ๋อ
เจ้าจะไปดึงเขาว่าตัดเล็บตัดหนังบ่ให้ดึง
โอ้ยก็เห็นมันลอก
เล็บมาตัดแล้วต่อ
ยัง
อืมเอามาขานะตัดเล็บ โอ้มันเจ็บกว่านี้มันมันบ่ตายดอก
อ่ะกล้วยไป
โอ้ยมันไปเจ็บดอกเอื้อซ้ำนั้นนะไม่ได้มือเจ็บนะ เราจะไปย่าน
บ่หัวเจ็บแล้วหักแต่ว่าเลือดยิ้ม
นี่มันก็ย่ามัน
อืม <laughs> ฟงดง
มันย่างไปนู้นไปไหว้
อืม ขึ้นแน่เนาะ
เพราะว่าเอาน้ำแช่ใส่แผ่นมันจังอ่อนน้องจังตัดง่าย
ไอ้เวียดมันมาเล็มให้ในเกียงไอ้ซ้อยเลยเลยนะ ต้องแซ่ก้อนเด้ นางกระปูยทองนางเถาจะมาห้องกระดอด พูนอ๋อ
คอยน้ำมากดมแต่ตีนยิกนี่แหละ
โอ้
ดำหน้าขึ้นมานี่โดมมีแห้ง
โอ้ยหาต้มเลย หาต้มแกงเปื่อย
อืม
ตับตาวะ
เกือบ
อืมแข็งกือดือ นี่เนาะเล็บนะ มันเลยงอเลยแข็ง
มันต้องเอาตัวอัน
แดด
หนีบนะช่วงเหรียญ
อืม
พี่โอเปลี่ยนใหม่โย
แข็งหนังนะกับนะ
ลุกลุกลุกแดดช่อง
อืม
ลุก
ต้องเอาเนาะเพิ่นตู้
แดดลบไหมออกตีนั่น
นอน เพิ่นอันน้องไม้ว่าแม่นตู้ผ้าห่มเพิ่นบ่
ระวังน้องเป็นบ้านอนเด้อไม้ระวังน้องเป็นบ้านอนเด้อ
ออกตีนั่น ออกตีนั่น
แต่สิมานอนดี
ปิ้นไปพูตี
เอา มันโหนวะ เหนื่อยใจหรอก
อื ม
แช่น้ำแฟบไปเนาะ จักชั่วโมงเนาะ
ได้กันไก่อันนั้นเลยมันจัง หนังน่ะก็แข็งแข็ง
รับเร็วพี่น้อง
ม่วน
เว้านำอยู่ดีๆรับเซย
เฮากับม่วนคือกัน มันจะตัด ขึ้นเด้ มันจะมาแข็งแต่บ่ เฮ็ดเล็บบ่เอื้อย เฮ็ดเล็บบ่เอื้อย
เลิศบ่
เล็บมัดจื้อมันล่ะ
แง่ มือก็ขี้ลายแดงจึ่งครึ่งอยู่
มือคนขยัน
อันนี้ทูมันก็บ่ออกบ่เนาะ เรียกเท่านั้น เปิดร้านทำเล็บ สปานะคะ ตอนนี้กำลังสปาเจ้าแม่สิ้นการอยู่
เห็ดเล็บป่ะจ้า
ดูสิสปาเล็บให้นางอยู่ นี่ก็ตะไบที่เหลืองๆมันออก <laughs>
หุ่นดิมันคือแข็งไปเบิดแต่ว่าหนังมันก็แข็งแข็ง มันต้องแซ่
อืมก็ออกอยู่เด้อสิ
ถูกนะ
อืม กันแช่เนี่ยมันก็สิอันนั้นเนาะ มันสิอันนั้นง่ายกว่านี้
อืม เล็บมันก็แข็ง รับ
ต้องเอามีดมาปาดออก ถะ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  นี่คือตัดเล็บให้ลูกเลยเนาะ
จะดื้อบ่ติสิตัดหนังนั่น เมื่อได้ก็รับนะเดี๋ยวนี้ บอกว่าจะไปหาเล่นขี้ดินขี้ดอนหลายเบิ่งแน่นี่พยาธินี่มันเข่าตับมึงเลย
เล็บมือเล็บตีนบ่
มาอยู่ซื่อๆ ไปเล่นขี้โบ มันไม่ได้
อืมมีเก็บดีด้วยนี่
คนมันจะใส่ห้องแบบตายอยู่ทางฝนตกบ่
คนใคร
แต่น่ะฝนตกบ่สงสัย
เอามาลา
บ่แม่ จักได้
มาสิ
ฝนมันจะใส่ห้องแบบตาย
คนขานางน่ะบ่ได้ทอคนแขนหานะ
อืม แข็งหนังนะกับนี้ สำคัญกับเล็บ เล็บปีกา มันมัน มันแข็งเลย เล็บขึ้นหน่อยค่ะ
มันหนาเล็บหนา
บัดของเฮานั่นนะ บาง มันคือหมูเกย
เล็บหนากันมา อุ้ยกินปวดบ่
เขาเห็นอะไรกันแต่ละ
รับอย่างเดียว
อะไร
กูเรียนอะไร กูจะกระโดด
พอ นอนลูกนอนนอนนอน เอาบรรเลง
นอนนอนนอน
บรรเลงเพลงขึ้นบัดนี้
ตัดเล็บเล็บมือเล็บตีนนี่แหละ
ตัดเล็บให้ลูกก็แล้วนอนบัดนี้เลย มุมว่างๆนะคะ เอานอนตามอัธยาศัยไปแล้วจ้ะ